The Dew Story. Lao Pai Rue.
สวัสดีครับ ผมดิวเอชข้างบ้าน และตอนนี้คุณกำลังฟังรายการ The Dew Story เล่าไปเรื่อยฮะ สวัสดีครับ อี พี นี้นะ เอาเรื่องแบบดูอินเตอร์อินเตอร์นิดนึงแล้วกันนะครับนะ อยากจะพูดเรื่องว่าทำไมการ Say Yes ถึงเป็นเรื่องสำคัญ อ่า ผมไม่แน่ใจนะ หลายคนอาจจะรู้เรื่องนี้อยู่แล้ว แต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ ลองฟังดูแล้วกันนะฮะ เรื่องของเรื่องมันก็มีอยู่ว่า คือโดยส่วนใหญ่เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าผมจะทำงานกับต่างชาติซะส่วนใหญ่ ผมเคยทำงานกับคนไทย ผมเคยทำงานกับบริษัทคนไทยนะครับ ปีแรก ช่วง ช่วง ช่วงแรกของการทำงานเนี่ยประมาณ สี่ห้า ปีนะ ทำงานกับบริษัทคนไทย แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ผมก็จะทำงานกับต่างชาติตลอด ไม่ใช่แบบว่าแบบดูแล้ว อื้อหือ แหม จะต้องทำงานกับต่างชาติอะไรอย่างงี้นะ คือมันมีโอกาส <laughs> คือมันมี ไม่ใช่เก่งภาษาอังกฤษด้วย ไอ้ห้าปีแรกที่ทำงานภาษาอังกฤษแบบง่อยมากนะ คือแต่เออมันมีโอกาสที่จะได้มาทำงานในบริษัทที่เป็นบริษัทต่างชาติ แล้วก็เลยรู้สึกว่า เออ มันชอบ มันถูกจริตกับเรา แล้วก็เลยบอกตัวเองว่าไม่ ไม่อยากทำงานกับบริษัทที่เป็นคนไทยแล้ว ก็ไม่ได้แบบ ถ้าจะใช้ภาษาพูด ผมไม่รู้จะใช้ภาษาพูดอะไร แต่ แต่ แต่อย่ามาแบบ อย่าคิดว่าผมแบบ เออ ต้องเป็นแบบหัวสูง จะต้องทำงานต่างชาตินะ คือผมถนัดมากกว่า เพราะว่ามันพูดคุยได้มากกว่านะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวในวันนี้เนี่ยจะเอาเรื่องคำว่าการ say yes ของฝรั่งเนี่ยนะ ของบริษัทต่างชาติที่เขาแบบ เอ๊ะ คุณเคยสังเกตไหมอะ ถ้าใครที่ทำงานกับต่างชาตินะ กับฝรั่งเนี่ย เวลาที่เขาจะต้อง say yes เนี่ยเขาใช้เวลาคิดค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าเมื่อเทียบกับคนไทยเนี่ยนะ เวลาที่เราจะตอบอะไรกลับไปกับเขาเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะใช้ มักจะใช้คำว่า yes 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 sir yes sir อยู่อย่างนี้นะ แตกต่างกันนะ ถ้าคุณทำงานกับต่างชาติคุณลองไปสังเกตดู หรือ หรือถ้าใครยังไม่เคยทำงานกับบริษัทต่างชาตินะ ก็ <laughs> ลองหาโอกาสไปสังเกตดูนะ ผมยกตัวอย่าง เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง ในตอนที่ผมทำงานกับบริษัทต่างชาติอยู่ที่ระยองนะฮะ ตอนนั้นเนี่ยผมก็ทำงานกับเป็นเจ้านายเนี่ยแหละนะ ที่เป็นต่างชาตินะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าเราทำโครงการฮะ เราทำโปรเจกต์ขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องของ น่าจะเป็นเรื่องของสวัสดิการพนักงาน หรือเรื่องของโปรแกรมอะไรที่เกี่ยวกับพนักงานเนี่ย เพื่อ เพื่อสร้างแรงจูงใจให้กับพนักงานนะครับ เราก็พยายามคิดว่า เอ่อจะทำ proposal นะข้อเสนอแบบไหนบ้าง ที่จะไปขออนุมัติจาก ซี อี โอ นะครับเราก็ช่วยกันคิดผมกับเจ้านายที่เป็นต่างชาติเนี่ยช่วยกันคิดนะ ออกมาเป็นหลายรูปแบบมากเลย นะเสร็จแล้ว ก็ไปนำเสนอขออนุญาตนัด ซี อี โอ เพื่อนำเสนอเพื่อขออนุมัตินะในในโครงการนั้นเพื่อที่จะได้เอามาดำเนินการต่อคือในมุมผมตอนนั้นเนี่ยนะ จริงๆผมก็ใหม่นะใหม่กับบริษัทนั้นมากๆแล้วก็ใหม่กับสไตล์การทำงานที่บริษัทนั้นมากๆแล้วก็ ใหม่กับการที่ทำงานกับต่างชาติแบบเพียวๆมากๆเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นในมุมผมเนี่ยหลังจากที่ผ่านการทำงานกับคนไทยด้วยกันเองมานานนะครับเราก็มองว่าเอ๊ะก็ไม่น่ามีอะไรนะก็ไปนำเสนอตามปกติเดี๋ยวพอเจ้านายบอกว่าโอเค ก็ถือว่าโอเคก็ใช้ได้เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ตังอะไรเยอะมากมายนะครับเคสนั้นเนี่ยมันแตกต่าง คือผมเข้าไป present กับเจ้านายเนี่ยในเรื่องของ proposal เนี่ย จนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ซี อี โอ บอกเออเออเออดีดีดีน่าสนใจน่าสนใจ ปรากฏว่า คำถามสุดท้ายที่เจ้านายผมถาม ซี อี โอ ฮะ ถามว่า ประมาณว่าผมจำประโยคเต็มๆไม่ได้นะแต่ถามว่าคุณจะ say yes ได้ไหมกับโครงการนี้ ผมก็งงอยู่นะผมยังงงอยู่นะว่า ก็ก็เขาก็บอกโอเคแล้วไงก็ ผมก็นั่งคิดในใจก็ก็เมื่อกี้ ซี อี โอ ก็บอกก็ดีอ่ะดีดีแล้วก็โอเคก็ก็ ก็ถือว่าทำได้แล้วสิ เขาก็ยังถามต่อเจ้านายผมก็ยังถาม ซี อี โอ ต่อคุณจะ say yes ได้ไหม ในการทำโครงการนี้ คุณเชื่อไหม ซี อี โอ ไม่ say yes ฮะ ซี อี โอ ไม่ say yes ซี อี โอ บอกแค่ว่าโอเค แต่ไม่ได้ say yes คือ ซี อี โอ ประมาณพูดประมาณว่ามัน good อะแต่ยังไม่ say yes แล้วสุดท้าย ซี อี โอ บอกว่าอืมมันดีนะ แต่อยากให้ไปดูตรงนั้นตรงนี้เพิ่มยังไม่ say yes ในคราวนี้ ขอให้ไปทำมาเพิ่มก่อนผมก็เหวอไปเหมือนกันนะอ้าว แล้วดีแล้วทำไมไม่ไม่ไม่เอาซะเลยอะแล้วอีกเหวออีกอันนึงก็คือว่าเฮ้ยไอ้คำว่า yes เนี่ย มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ คือคือถ้าไม่ say yes หมายความว่าทำอะไรไม่ได้เลยเหรอเพราะเจ้านายผมไม่ทำอะไรเลย ไม่ไม่ทำอะไรเลยในที่นี้คือ พอ ซี อี โอ บอกว่ายังยังยังไม่ say yes นะให้กลับไปทำเพิ่มผมก็ถามว่าเอ้ย ต้องต้องกลับไปทำเพิ่มจริงๆหรออะไรประมาณนี้นะ ปรากฏว่าเจ้านายผมก็บอกว่าอืม เขายังไม่โอเค เขายังไม่ say yes ซี อี โอ ยังไม่ say yes เราต้องกลับไปทำเพิ่ม เราต้องกลับไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพิ่มแล้วกลับมานำเสนออีกครั้งหนึ่งอันนั้นแหละวันนั้นแหละเป็นวันที่ผมได้เรียนรู้ว่าโอ้ไอ้คำว่า yes นี่มันสำคัญมากๆจริงๆนะ เพราะว่า คำว่า yes ของฝรั่งเนี่ย มันหมายถึงคำว่า commitment อะ สำหรับผมนะผมแปลเองนะคือมันหมายถึงคำว่าฉัน สัญญิงสัญญากับเธอแล้วว่าโอเคฉันตกลงกับเธอฉันให้คำมั่นสัญญากับเธอว่าเธอเอาไปทำได้เลยฉันยอมรับ ในขณะที่เวลาคนไทยอ่ะเวลาผมเนี่ยไม่ต้องเอาคนอื่นนะเวลาผมนะ พูดคำว่า yes เนี่ยมันแปลแค่ว่าใช่ ใช่เวลาที่ใครถามอะไรมาอย่างนี้ใช่ไหมใช่ก็ใช่ มันไม่ได้ มันไม่ได้ถึงขั้นสัญญิงสัญญามันไม่ได้ถึงขั้นตกปากรับคำนะมันก็แค่ว่าเออก็ใช่ไงก็ใช่แล้วก็แล้วยังไงอ่ะก็ใช่เราจะทำไม่ทำก็อีกเรื่องนึงอะไรประมาณนี้ถูกป่ะถ้าถ้าถ้าคุณเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนนะ เพราะนั้นเนี่ย มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าอ้อ เฮ้ยไอ้ที่ผ่านมาไอ้เรารับปาก yes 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 เนี่ย มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่า นะถ้าเราตัดคำว่า yes ทิ้งไปก็ได้ เราใช้คำว่าการรับปากคนอื่นหรือแม้แต่กระทั่งรับปากตัวเองหรือตอบตกลงตัวเองเนี่ย เราอะ ให้คำมั่นสัญญาที่จะทำตามสิ่งที่เราพูดจริงไหม ซึ่งผมมองว่าไอ้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องสำคัญ เรื่องสำคัญในการทำงานทุกประเภทเลยนะ เพราะอะไรฮะ ไอ้การที่เราให้คำมั่นสัญญาหรือการที่เราจะ say yes เนี่ย และเราไม่ทำตามสัญญานั้นเนี่ยหรือเราตกปากรับคำถึงแม้ว่าจะใช่จะอะไรก็แล้วแต่ที่คุณพูดเนี่ย แต่ปรากฏว่าเราไม่ทำตามในสิ่งที่เราพูดเอาไว้เนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่า เราจะกลายเป็นคนที่ฝรั่งก็บอกว่ากลายเป็นคนที่ไม่คอมมิต ก็คือกลายเป็นคนที่ ถ้าพูดตรงๆก็คือเชื่อถือไม่ได้อะ แค่รับปากแต่ไม่อยากทำ แค่รับปากแต่ไม่ยอมทำ ต่อไปก็ ความเชื่อถือมันก็น้อยลง ความเชื่อถือน้อยลงมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ เขาก็ไม่อยากให้เราทำงานให้เขา คงไม่ถึงขั้นไล่ออกนะคงไม่ถึงขั้นแบบเชิญออกนะแต่มีความรู้สึกว่าต่อไปไอ้งานไหนที่มันสำคัญเนี่ยมันก็จะไม่มาถึงเรา และถ้าพูดกันตามตรงด้วย ด้วยวิธีการทำงานของมนุษย์เงินเดือนเนี่ย ถ้างาน สำคัญสำคัญไม่เคยมาถึงมือเรา แล้วเราจะเอาผลงานที่ไหนไปแสดงอ่ะ ถูกปะ เพราะนั้นเนี่ยพอเราไม่มีผลงานไปแสดง ความก้าวหน้าก็ไม่มี นะการเติบโตก็ไม่มีคนมองเห็นก็น้อยผมไม่ได้พูดอย่างนี้เพื่อให้ทุกคนแบบต้องชิงดีชิงเด่นคือผมไม่ใช่ประเภทชิงดีชิงเด่นนะแล้วผมก็บางครั้งบางทีผมก็ไม่ชอบเหมือนกันนะชิงดีชิงเด่นอะไรพวกนี้นะ แต่ ให้มันเป็นธรรมดาธรรมชาติอะนะคือจะถึงขั้นแบบต้องไม่รู้สิแล้วแต่แล้วแต่ความคิดของแต่ละคนแล้วกันแต่สำหรับผมว่าผมไม่ใช่สไตล์นั้น เพียงแต่ผมจะบอกแค่ว่า เวลาที่เรารับปากกับใครเรื่องอะไรเนี่ย มันควรจะต้องทำให้ได้ตามที่รับปาก อย่าแค่ say yes เพื่อรับปาก แต่จริงๆเราไม่ได้อยากทำ แต่ขอให้ say yes แล้วมั่นใจว่าคุณจะทำให้เขาได้ตามที่ yes เอาไว้จริงๆ นี่แหละ ผมว่าเรื่องสำคัญของการ say yes อ่ะ หรือเรื่องสำคัญของการตอบตกลงอ่ะ นะ ก็ ก็ฝากไว้พิจารณาแล้วกันนะว่า คุณจะคิดว่ายังไงอะไรเงี้ยนะ หรือ ไม่รู้ คุณอาจจะคิดตรงข้ามกับผม หรือคุณอาจจะคิดแบบเดียวกับผม ลองเอาไปพิจารณาดูฮะว่า เรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องสำคัญสำหรับคุณจริงหรือเปล่า นะ แต่สำหรับผมเนี่ยมันสำคัญ คือถ้าผม say yes ตอนนี้เนี่ย ผมต้องทำ ตามที่ตกลงไว้อะนะ ต่อให้ต้องเหนื่อยแค่ไหนก็ต้องทำ ห้ามหลับ <laughs> นะ โอเค นะครับ อี พี นี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ เพราะว่าคุณคือคนสำคัญ ผมเลยอยากเอามันมาเล่าให้ฟัง The Dew Story เล่าไปเรื่อย สวัสดีครับ